ผมเชื่อว่าทุกคนมีฝันผมก็เหมือนกันฝันอยากมีรถส,สักคันกีกี้อย่ามัวแต่เล่นสิลูกเดีย๋ยวก็ไปโรงเรียนไม่ทันหรอกใครจะเชื่อว่าในศสักนานาต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ชอบด้วยตัวของผมเอง6เดือนกับการขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างและฝันที่ผมอยากได้ใกล้จะเป็นจริงกีกี้ทำไมลูกทำแบบนี้อ่ะอย่าอยู่เมืองไทยเลยจะอยู่ที่ไหน เป้าหมายที่วางไว้ยังไปไม่ถึง <Hey! S 1> ไม่มีวันที่จะลมเลิก <Hey! S 1> ไม่ถอยและไม่เคยใช้ต้นทุนชีวิตที่ผมมีมาตั้งแต่เกิด <Hey! S 1> ผมเริ่มจากสูงคุณก็เริ่มจากสูงได้ <Hey! S 1> เป้าหมายมีไว้พุ่งชนประทิ้งแดง